ใครมาชมคอนเสิร์ตแพทองวันนี้ผู้ดีขอให้ถูกหวยนะคะ สามตัวตรงสามตัวตรงไปเลย ร้อยหกสิบครับปัง เย้ อยู่บางโพก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ เคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพเคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ โอ้โอ้ โอ้โอ้คิดถึงบางโพ อยู่บางบอนก็นอนไม่ได้อยู่บางไทยก็ไม่มีสุขอยู่บางพัดพัดพาสะดุดมันเน็ตมันเน็ตเลยมันบางโพ อยู่บางเสือก็มือไม่อ่อนอยู่บางอ่อนสามเขาไปโกอยู่บางใหญ่ย้ายไปบางโพไม่เมียบางโพไม่รู้เป็นไง อยู่บางนาพันลากันหมดอยู่บางมอดยิ่งไปกันใหญ่มาวันนี้อยู่ที่อ้อมใหญ่อยู่ไม่ไหวย้ายไปบางโพเหมือนเดิม อยู่บางอ้อทะเลาะกับพี่อยู่บางพีก็เทกับแม่มาที่นี่ก็มีหัวแก่ท่าจะแย่กลับระยองดีกว่า โอ้โอ้ย โอ้โอ้ยคิดถึงบางโพ เฮ้ยเฮ้ย ขอดูเอวอ้อมใหญ่หน่อยคิดถึงพี่ตายที่ใส่กิ๊กกิ๊กกะลิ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 กิ๊กกิ๊กคำเบาอะไรล่ะคำเบาอะไร จากบางโพไปเสียตั้งนานถึงบางทะเลไม่โก อย่างน้อยก็ยังมีโอ้โหโอ้โหมันก็จริงๆ โอ้โอ้ โอ้โอ้คิดถึงบางโพ เอวมา Everybody body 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 ฮิฮิฮิ ฮิฮิฮิ เปล่านะใครลามกมั่วแล้ว คิดถึงพี่ตายที่ใส่กิ๊กกิ๊กกะลิกิ๊กกิ๊กกะลิกิ๊กกิ๊กกะลิกิ๊ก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 ไม่น่าล่ะถ้าไม่ได้ผัวน่ะเอาใหม่นะ จากบางโพไปเสียตั้งนานนะที่มาใช่ไหมโกกลับมาไปซะบางโพโอ้โอ้มันโก้จริงๆโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยคิดถึงบางโพอยู่บางบางก็จะกลับบางโพอยู่บางไซก็จะกลับบางโพตัวอย่างสิเจ๊ตัวอย่างสิ กิ๊ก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 เนี่ยเออ ตามตามตามกิ๊ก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 อย่างเอกเออโสดต่อไปนั่นแหละ อยู่บางกอกก็จะกลับบางโพอยู่บางพีก็จะกลับบางโพ โอ้โอ้ โอ้โอ้คิดถึงบางโพเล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  ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ สุดยอดมากเลยนะคะ ไม่เหนื่อยเลยหนูเนี่ยไม่เหนื่อยเลยจริงๆไม่เหนื่อยเลยจริง
พี่เหนื่อยจะตาย นี่คนเหนื่อยนั่งอยู่ข้างหลัง
ๆเออคนเหนื่อยนั่งอยู่ข้างหลังนั่งนั่งอยู่เฉยๆก็ยังเหนื่อยค่ะ
ลุ้นลุ้นตรงโน้นทีลุ้นตรงนี้ที
พี่พูดอะไรเนี่ยไปขายน้ำปลาหรือเปล่า
ฮะ ดูดูเขาอยู่
อ๋ออยู่ตรงนี้ กลับบ้านบอลไปเลยพี่ค่าแรงไม่ต้องเอายกให้พี่สาวไป
วันนี้นอนไม่หลับแน่นอน
ทำไมคะ
ก็ซอยยิกยิกเมื่อกี้เนี่ย
ไหนไหนไหนตัวอย่างขอดูซอยยิกๆใหม่
เอายิกยิกให้ดูหน่อย
เจ๊เป็นต้นฉบับก่อนเดี๋ยวให้เจ๊ทำตาม
เออ
เออ
เจ๊บอกไม่ไหว
อ่ะยิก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 เนี่ย เจ๊อยากได้ผัวอยากได้ผัวต้องทำตามเจ๊นะ
เออ
ไหนลองสิ
เอาลองพูด
วัน two three ติ๊ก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 เออสูตรต่อไปเหอะงั้นนะเจ๊
โอ้โห
โอ้ย
อย่างนี้ถ้าจะหาผัวยาก
เออ
เมื่อเมื่อกี้น้องเขายังไงนะ
ฮะ
มันมีมันมีส่งท้ายด้วย
ค่ะ
ส่งท้ายด้วยส่งท้าย
ส่งท้ายยังไงคะ
ส่งท้ายดิ
มันมีเน้นๆอ่ะ ติ๊ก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 เนี่ย
โอ้โหเนี่ยมันดีตรงนี้
เจ๊เจ๊ลองสิ สามสี่ไปติ๊ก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 อ่ะสูตรต่อไปจ้ะ พอ
เออพอแล้ว
เดี๋ยวหนูจะให้ไปหัดกับมือดนตรีหนูนะ
เออ
คืนนี้อาจารย์ดนตรีหนูว่างนะเออเดี๋ยวไปหัดไปหัดออกสนามจริงหน่อยเนาะ
ที่ที่เต้นมาตั้งแต่ต้นเนี่ยชอบเมื่อกี้เนี่ยแหละ
ชอบตรงไหน
ชอบไปตรงส่งท้าย
เออชอบไอ้ตรงกิ๊ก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 เนี่ยแหละ
เออโอ้โห
สุดยอดจริงๆพรุ่งนี้เจอกันหน้า
ไม่ต้องพูดถึง
TikTok แพรทองทอร์นาโดนะ
เออ
อาจจะเห็นตัวเองกิ๊ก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 อยู่ในนั้นก็ได้นะ
ใช่ไหม
ไม่ทันแล้วหนูอัดคลิปไว้แล้วทางช่องคลอดด้วย
แล้วไอ้ช่องคลอดมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อยู่ช่องใน TikTok หนูนะอยากรู้ก็ไปดูแพรทองทอร์นาโดนะใน TikTok
จริงๆมันไม่ใช่นะ
ทำไม
ไอ้ช่องคลอดกับ TikTok นี่มันคนละเรื่อง
อ๋อเหรอ เออนั่นแหละหนูเมาเมา
เมาใช่ไหม
เมาน้ำเปล่า
เออแกเมาหรือข้าเมา
ฮะฮะ
แกเมาหรือข้าเมา
พี่หนูอะเมาน้ำเปล่าพี่เมาอะไร
เมาจิ๊ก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 
อ๋อเมายิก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 โอเครู้กัน
เออ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณหน้าเวทีค่ะ ขอบคุณคาราวานค่ะ ขอบคุณเวทีแสงสีเสียง ขอบคุณพี่ชายด้วย
ครับผม
ขอบคุณตากล้องสุดหล่อทั้งสองค่ะ ขอบคุณทีมงานผู้จัดงานนะคะ ขอบคุณพ่อค้าแม่ขายด้วยเนาะ วันนี้วันแรกของงานค่ะแปรทองธนโดรับใช้ตรงนี้ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อย่าลืมมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ได้ทุกวันเนาะศิลปินตามป้าย ตรงหน้าตรงนี้เลย ใครอยากเจอ ใครอยากมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจใครก็มาได้ทุกวันชมฟรีคอนเสิร์ตนะคะ วันนี้แพรทองธนโดหมดหน้าที่แล้ว ขออนุญาตยกหน้าที่ตรงนี้ยาวๆให้พี่ชายเลยคนเดียวเลย
เสร็จ
เออไปจนถึงกี่โมงดีพี่
เออประมาณตีห้า
อ๋อตีห้า
ไม่ใช่ร้องเพลงแน่นอน
โอ้ย นึกว่าร้องเพลงอ่ะช่วงนี้ขออนุญาตสานต่อให้กับพี่ชายค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ติดตามผลงานแพรทองทอร์นาโดได้ใน YouTube ได้ใน Facebook ใน TikTok แพรทองทอร์นาโดพิมพ์ภาษาไทยค่ะ วันนี้ขอบคุณสวัสดีรวยๆทุกท่านขอบคุณครับ